อืม
เจอแบบครั้งแรกเนี่ยเราก็จะเปิดจากหน้าที่เราอยากจะทำงาน ก็คือเหมือนกับเริ่มจะทำฐานงานฐานรากจะกดเข็มเราก็จะเปิดแต่เฉพาะหน้าที่เป็นงานฐานราก ไม่ได้ลงรายละเอียดอะนะครับ แต่พอเราทำงานบ่อยๆขึ้นเนี่ยเราเริ่มมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับแบบเนี่ยเราอ่านทุกตัวอักษรเลยตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายเลยเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเข้าไปในรายละเอียดของตัวอาคารต่างๆ เพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำว่าเจ้าของโครงการจะ save เงิน save ความเสียหายได้ดีที่สุดเนี่ยคืออ่านทุกตัวอักษรของแบบตั้งแต่หน้าแรกยันจบหน้าสุดท้ายเลยนะครับ จะช่วยป้องกันความบาดเจ็บได้ ถือว่าเป็นจุดเล็กๆที่มองข้ามไม่ได้แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วย
แต่ก่อนอื่นเราจะรู้ได้ไงว่าถูกแพง นอกจากเทียบตัวเลขที่เขาส่งมาแล้วเนี่ย เขาก็จะถอดราคากลางมาให้ด้วย อาจจะอยู่ใน scope งานของการทำแบบนะครับ หรือถ้าไม่มีส่วนนั้นเราอาจจะไปจ้างคนทำ consult ที่เขาช่วยคิดราคากลางได้ เขาก็จะคิดมาแบบเป็นกลาง เพราะเขาไม่ใช่ผู้รับเหมา แล้วก็ไม่ใช่เจ้าของโครงการ เขาจะดูว่าราคากลางราคาที่เป็นธรรมที่เหมาะสมกับโครงการนี้ประมาณไหนทำให้เราเช็คและรู้ได้ว่าราคาที่ผู้รับเหมาเสนอมา มันถูกหรือแพงเกินไป แล้วคราวนี้ถ้าเกิดมันแพงเกินไปทำยังไง แน่นอนครับมันต้องต่อรอง ต่อรองราคาผู้รับเหมา แต่ฐานในการต่อรองเนี่ยก็เอาราคากลางตัวที่ที่ผมบอกเมื่อกี้แหละ
Okay.
เอามาเป็นตัวเทียบ แล้วถ้าผู้บริหารหรือเจ้าของโครงการเองเนี่ยควรจะมีพื้นฐานรู้เรื่องราคาค่าของค่าแรง ใช้เปรียบเทียบว่าที่ส่งกันมาเนี่ยราคามันอยู่ในเกณฑ์บวกลบนิดหน่อยโอเครับได้ไหม ผ่านปีไปก็อาจต้องอัปเดตใหม่นะเรื่องพวกนี้ก็ทำให้เรารู้และวิธีแก้ปัญหา แล้วก็มีเกณฑ์ในการต่อรองให้ถูกลงหรือให้เหมาะสม ถ้าเกิดราคาที่ส่งมาแรงเกินไปนะครับ
โครงการหนึ่งเนี่ยมันมีหลายจ็อบงาน ไม่ว่าจะเป็นงานถนน งานตัวบ้าน งานสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยการหมกเม็ดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดจากสัญญาที่ผู้รับจ้างหรือผู้รับเหมาทำมายื่นให้กับเรา ตรงนี้ถ้าเกิดเรามีความชำนาญเนี่ยสัญญาในงานทุกตัวเนี่ยเราต้องเป็นคนเซตขึ้นมาเอง เพื่อป้องกันการซ่อนข้อความ การวางเงื่อนไข การตรวจรับงาน ถ้าให้อธิบายเพิ่มในเรื่องของการหมกเม็ดเนี่ย เหมือนกับเป็นการล็อกคอล็อกคอ ถ้าเกิดผมส่งงานแล้ววันนี้อีกสามวันคุณไม่มาตรวจถือว่าคุณยอมรับแล้วนะ แต่มันจะไม่เกิดขึ้นเมื่อเราเป็นคนเซตสัญญามันขึ้นมาเอง อันนี้หนึ่งข้อ เป็นตัวอย่างนะครับ
เรื่องของการเช็คประวัติผู้รับเหมา ถ้าเป็นระบบบริษัทเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีการขึ้นทะเบียน การอ้างอิงได้จากบริษัทที่เคยใช้ด้วยกัน อาจจะเป็นบริษัทของเพื่อนฝูง บริษัทที่อยู่ในเครือเดียวกัน ที่เราก็ถามว่าเราจะใช้บริษัทนี้หรือเขามาเสนองานอ่ะ ใครเคยใช้งานหรือเคยรู้จักบ้าง แต่ว่าถ้าจะเอาลงไปลึกเลยก็อาจจะต้องเช็คไปเลยว่าบริษัทนี้เขาจดทะเบียนพาณิชย์อะไรดีไหม เรื่องของสรรพากรการชำระภาษีเนี่ยมันจะมันจะเช็คได้หมดว่าเขาทำงานแล้วมีเป็นระบบดีไหมนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเอาให้ละเอียดไปเลยเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เราไปเช็คประวัติพวกประวัติคดีความต่างๆของบริษัทนี้หรือว่าผู้รับเหมารายนี้ได้เลยนะครับ
บี โอ คิว คือบัญชีแสดงรายการวัสดุและค่าแรงนะครับของงานก่อสร้างต่างๆนะครับ เจ้าของโครงการเนี่ยสามารถ ถอด บี โอ คิว เองได้ไหม วิธีการเช็คตัวเองก่อนแล้วกัน ว่าตัวเองเนี่ยมีความชำนาญในเรื่องการคำนวณมากน้อยขนาดไหน เข้าใจอะไหล่ของตัวบ้านอันดับหนึ่ง
วางผัง สอง ตอกเข็ม footing ตอม่อ คานคอดิน เทพื้น พื้น slab พื้น on ground เสาคาน คาน cantilever อกไก่อาเสแป
ต่างๆเหล่านี้คุณแตกฉานในชิ้นส่วนของของตัวบ้านหรือยัง ถ้าเกิดว่าคุณแตกฉานแล้ว มีโอกาสที่จะถอด บี โอ คิว เองได้ อันดับที่สอง การแปลงหน่วยต่างๆ เปลี่ยนเซนเป็นเมตร เปลี่ยนเมตรเป็นมิล เปลี่ยนมิลเป็นนิ้ว เปลี่ยนนิ้วเป็นเมตร ทำได้ไหม คำนวณหาปริมาตร กว้างคูณยาวคูณสูง คำนวณหาความยาวเหล็กเส้น คำนวณหาปริมาตรคอนกรีต สูตรต่างๆเหล่านี้ สูตรพื้นฐานเหล่านี้ ถ้าคุณคุ้นชิน มีโอกาสสูงที่คุณจะถอดได้ อันนี้ก็เป็นการเช็คตัวเองคร่าวๆถ้าสิ่งที่ผมให้ไปประเมินแล้วชิ้นส่วนตัวบ้านก็ยังไม่ค่อยแตกฉาน แปลงหน่วยก็ยังไม่ค่อยคล่อง ผมแนะนำให้ต้องหาที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญในการถอด หรือบางโครงการที่ผมเห็นเขาก็ขอความร่วมมือจากช่างโยธาอบตที่ไปขออนุญาตก่อสร้างให้ช่วยถอดให้หน่อยนะครับ ต้นทุนงบประมาณในการถอดก็ไม่ได้เยอะหลักพัน สองพัน สามพัน แล้วแต่ขนาดของตัวบ้านและความซับซ้อนของตัวบ้านนะครับ
การทำ บี โอ คิว โครงการก็ไม่ได้มีแต่ตัวบ้านนะครับ ก็คือถ้าเราทำหนึ่งโครงการแล้วเราจะวางงบประมาณโครงการ เออกล้องกล้องมานิดนึง โอเค นะครับ พอเราทำงบประมาณโครงการเนี่ย จริงๆแล้วส่วนประกอบมีหลายงานที่ต้องจ้างเหมา เราควรทำ บี โอ คิว แยกเป็นงานๆเลย
งานถนน งานท่อระบายน้ำ งานเสาไฟฟ้า งานตัวบ้าน งานรั้ว มีงานสวนไหม งานตกแต่งภายใน
แบบที่แถมให้ลูกค้าไปในโครงการเลยไหม ควรจะแยกเป็นหมวดหมวดงาน เพื่อจะรู้ต้นทุนโครงการทั้งหมดในการทำ บี โอ คิว แล้วก็แบบก็จะแยกเป็นชุดๆเหมือนกันนะครับ พวกนี้จะสอดคล้องกันครับผม
ช่างบางคนรับเหมาไปในราคาเดียวกัน แต่มองแล้วว่าเทคนิควิธีการแบบประกอบแบบแล้วเทคอนกรีตเสริมเนี่ยมันช้า เขามองว่าใช้อิฐมอญก่อ มันจะไว save ค่าแรงได้ เพื่อป้องกันปัญหาลักษณะแบบเนี้ยใช้ Scope of Work กำหนดเทคนิคและวิธีการทำงานใส่เข้าไป ประกบกับสัญญาจ้าง แต่ก็จะมีคำถามต่ออีกว่า แล้วจะใช้กับงานลักษณะแบบไหน ผมจะใช้กับงานที่ผมต้องการกำหนดมาตรฐานการทำงานทั่วไปใส่เทคนิคพิเศษเข้าไปในงาน เพื่อให้ผู้รับจ้างเนี่ยทำตามขั้นตอนที่เราวางไว้ใน Scope of Work เป็นเทคนิคสำหรับผมเองที่ผมนำมาใช้ แล้วก็ตามองค์กรใหญ่ๆ บริษัทเอกชนใหญ่ๆเนี่ยเวลาเราทำสัญญาจ้างประกบกับ บี โอ คิว แล้วเขาจะมี Scope of Work เป็นตัวกำกับการทำงานของผู้รับจ้างอีกทีนึงนะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
การกู้ซื้อเนี่ยก็คือเป็นโมเดลที่โครงการลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วางสาธารณูปโภค ถมจบ ใส่ตัวบ้าน สร้างตัวบ้านจบ ตกแต่งจบ โพสต์ขาย ทำการตลาด ลูกค้ามาเจอชอบ วางจอง จดจำนองกับธนาคาร ก็คือเป็นการกู้ซื้อจบไปนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นการกู้ซื้อกู้สร้างเนี่ยพี่แจ็ค
ก็กู้ซื้อกู้สร้างก็คือลูกค้ามาเห็นแปลงที่ดินที่ชอบ
อืม
แต่ว่าเรายังไม่ได้สร้างบ้านหลังนั้น แต่ว่าลูกค้าก็อยากให้เราสร้างให้เลย
อืมครับ
เราก็เอา statement ลูกค้าเนี่ยประสานกับแบงค์ให้ว่าค่าการก่อสร้างหรือราคาขายเราเป็นเท่าไหร่
ครับ
ก็เอาข้อมูลเนี่ยให้ธนาคารและลูกค้าคุยกัน แบ่งงวดงานมา แล้วก็มาเป็นค่าก่อสร้างให้เราตั้งแต่งวดแรก
ครับ ครับ
ตั้งแต่งวดเริ่มค่าที่ดินเลย จนบ้านจบก็ได้บ้านเหมือนกันการมีที่ปรึกษาโครงการดีกับโครงการของเรายังไง ก็คือเราเป็นผู้ลงทุนเป็นเจ้าของโครงการเนี่ยเราไม่ได้ถนัดทุกเรื่อง เราใช้มืออาชีพ ใช้คนที่มีประสบการณ์ความรู้ ที่เขาเป็นทางด้านเทคนิค แล้วก็ทางด้านการบริหารหน้าไซต์หน้าโครงการมา ช่วยเราทำงานได้หลายจุดนะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา และบางครั้งช่วยแก้ปัญหาให้เราได้หลายเรื่องที่เรานึกไม่ถึง ถ้าเกิดที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์กว้างเนาะเขาจะเป็นเหมือนเรียกว่าเป็นตัวแทนเจ้าของเลย ดูให้ตั้งแต่เริ่มแบบเป็นยังไงจัดหาผู้ออกแบบให้แนะนำให้ตรวจงานให้เราได้ตั้งแต่ต้นอยู่ที่สโคปที่เราจัดจ้างเขาใช้งานเขานะครับแล้วจะตกลงกัน จนถึงงานก่อสร้างตรวจงานคุณภาพงานรับงานก่อสร้าง ช่วยเราได้เยอะ ยิ่งถ้าเราเป็นเจ้าของโครงการประเภทที่เราไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่อะไรเราทำกันเอง เริ่มต้นเนี่ยจริงๆการใช้งานก็จะช่วยงานเราได้มากนะครับ